วันนี้ก็จะมาสอน เล่น Minecraft Java ในมือถือ เป็น Minecraft คอมในมือถือ พิมพ์คำว่า Minecraft คอม Minecraft คอม แล้วก็หาแอปนี้ อันนี้อันนี้ แล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ กดเปิด แล้วก็ให้สมัคร Account ใส่อันข้างบนน่ะ ถ้าเป็น ถ้าข้างบนน่ะ ให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็กดติ๊กถูกสองอันตรงนี้ แล้วกดเข้าสู่ระบบ แต่ถ้ามีบัญชีอยู่แล้วก็กดเลือกบัญชี เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ให้ เลือกเวอร์ชันตรงนี้ ว่าจะเอาเวอร์ชันอะไร แล้วก็กดเล่น ถ้าไม่ใช่ภาษาไทยก็เป็นคำว่า play แล้วก็รอ พอพอขึ้นหน้านี้เนี่ยจะใช้มือกดหรือใช้เมาส์ก็ได้ มันจะมีคำว่าเมาส์อยู่ข้างบน ใช้มือกดก็เอามือแตะ โลก ก็จะมีโลก เรากด Create New World มันอาการค้าง อ่ะ แล้วก็ ถ้า เลือกโหมดอะไรเสร็จแล้ว ก็ให้กด Create New World แต่ สร้างไว้แล้วกดเข้าโลก แล้วก็รอ มันจะขึ้นมา ก็รอไป ไม่อยากรอกด กดข้ามได้ กอข้ามได้ พอเข้ามาในโลกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ว่ามันจะแหลกๆนิดนึงของใครไม่แหลก ก็เล่นได้ ในโลกก็จะเป็นประมาณนี้ ใครที่สร้างไว้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ มีสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันจะมีแต่หมอกๆแบบนี้ เพราะว่าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวลองวางบล็อกให้ดู แต่มันจะมีอาการบั๊กนิดนึงนะ ไอ้พวกบล็อกอะ มันจะมีบล็อกหนึ่งที่บั๊กอะ มันจะมีอยู่บล็อกหนึ่งที่มันจะบั๊กอะ มันจะเป็นสีเทาๆอะ ลองหาดู วาง วางได้ปกติ ทำนี่วางได้ปกติไม่มีอะไรผิดพลาด เนี่ยไอ้บล็อกเนี้ยมันจะบั๊กเพราะว่า เนี่ยมันจะเป็นบั๊กอ่ะเหมือนเหมือนใบไม้ใหม่มันเลยบั๊กอ่ะ เหมือนบล็อกใบไม้ใหม่ เวลากดนอนก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อมันยามเช้า วางได้ทุกบล็อก วางได้ทุกบล็อก วางได้ทุกบล็อกเลยไม่มีปัญหา แต่ของบางคนเวลา ไอเนี่ยนานๆนะมันจะแบบ ไม่รู้ว่าของใครเป็นหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบยังไงอะ เข้าเกมแล้วเมาส์มันไม่ติดอะ แล้วแบบบางทีเมาส์มันไม่ติดแล้วก็ไอ เวลากดเดิมก็ไม่ติดด้วยอะ บางที ส่วน ใครจะตั้งค่าแล้วหมดแล้วนะ ส่วนเดี๋ยวนะ ส่วนใครอยากดูอันนี้นะมันก็จะขึ้นมาคำว่า debug คำว่า set ก็คือเป็นคำให้พิมพ์นะ เอาแล้วปิดปิดยังไงวะ อ้าว อ้าวแล้วกูจะปิดยังไง เอาเป็นว่ารีวิวแค่นี้แหละ แล้วตรงนี้ก็คำว่าแท็บ อันนี้ก็ไอ้ปุ่ม สาม ดี อาร์ ก็คือปรับมุมมอง รวดเร็ว แบบนี้ นี่ แล้วก็คีย์บอร์ดก็สามารถพิมพ์ได้ ก็รีวิวมีแค่นี้แหละ ก็มาเวลาจะออกเกมเนี่ย ให้กดตรงนี้นะ Quit Game ตรงนี้ กดไปมันจะเด้งออกให้ พอเราเข้าใหม่อ่ะ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ต้องสมัครก็เล่นได้เลยนะแต่ถ้าสมัครอะกดเลือกบัญชี แค่นี้ รีวิวแค่นี้แล้วจบแล้ว